โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม โรงเรียนบ้านดงพอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม โรงเรียนบ้านดงพอง บริหารงานภายใต้การดูแล นายวุฒิชัยเกิดสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงพอง โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม โรงเรียนบ้านดงพอง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม จัดเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน หรือโรงเรียนแม่เหล็ก มีโรงเรียนเรียนร่วม หนึ่งโรง คือ โรงเรียนบ้านดงพอง โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และโรงเรียนบ้านดงพอง มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบสาม คน โดยแบ่งระดับชั้นเป็นระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม จำนวน สามสิบห้า คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก หนึ่งร้อยแปด คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ในการเปิดภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม มีการเตรียมความพร้อมดังนี้ ด้านงานบริหารทั่วไป หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียน ก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อรับนโยบายต่างๆ และแนวทางในการปฏิบัติ สอง โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม จัดทำคำสั่ง การจัดการเรียนการสอน และมอบหมายงาน ให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน สาม โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม มีการดำเนินงานธุรการ และงานสารสนเทศของโรงเรียนอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน สี่ โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม จัดบริเวณโรงเรียน อาคาร ห้องเรียนต่างๆ สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความปลอดภัย ห้า โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม มีการตรวจสภาพ และดูแลรักษาระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย หก โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม จัดการเตรียมความพร้อม โดยการจัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ให้พอเพียงกับนักเรียน เจ็ด โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม มีการดูแลรักษาความสะอาดของห้องน้ำ ห้องสุขา และบริการน้ำดื่ม อย่างพอเพียงกับนักเรียน แปด โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม มีการดูแลรักษาห้องปฏิบัติการต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน สอง ด้านงานวิชาการ สอง จุดหนึ่ง มีการจัดเตรียมเอกสารงานธุรการชั้นเรียน เช่น แบบปพต่างๆ สองจุดสอง มีหลักสูตรที่เป็นปัจจุบัน ทั้งหลักสูตรขั้นพื้นฐาน หลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา จัดทำแผนเพื่อเป็นแนวทางการสอนอย่างเป็นระบบให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ มีสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการสอบระดับชาติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อวางแผนจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนและโครงการในการยกระดับคุณภาพทางการเรียน ครูมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยและพร้อมใช้งาน โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมที่หลากหลายให้ตรงตามความถนัดและความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านดนตรี ด้านกีฬา จนได้รับรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระดับเขตพื้นที่การศึกษา หรือระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต และส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประเทศชาติต่อไป